ดีค่ะ วันนี้นะคะ CRO กิฟคนดีคนเดิมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่อง MG T Auto สิงห์บุรีทาง YouTube นั่นเอง วันนี้หลาย ๆ ท่านสอบถามกิฟกันมามากมายเลยเกี่ยวกับชุดแต่ง All New MG5 เดี๋ยววันนี้กิฟจะพาไปชมชุดแต่งรอบคันกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเชอรี่ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเชอรี่จะพามาแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของ ชุดแต่งนะคะ accessory ของรถคันนี้นะคะ ที่วันนี้ลูกค้าของเชอรี่เนี่ยจัดเต็มมากเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยทั้งสวยทั้งแซ่บนะคะ เหมาะกับชุดแต่งรุ่นนี้มากเลยค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ จะมีสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันตัวนี้ เพิ่มความหรูหราดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ All New MG5 ของเราเลย ถัดมาค่ะนี่ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นชุดตกแต่งข้างแก้มนะคะ จะเป็นซ้ายขวาของ MG5 เลยค่ะ รุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นที่ครอบไฟเลี้ยว Kevlar เพิ่มความดุดัน ดูมีมิติเพิ่มขึ้นมา ถัดมาจ้าตรงนี้เลยค่ะ กันสาดประตูจะมีมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ สวยมากเลยพอติดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นชุด ตกแต่งตรงข้างประตูด้านหลัง นี่ค่ะ จะมีซ้ายขวา คันนี้เรียกว่าจัดเต็มมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าไม่ว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าก็โอเคหมดเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะสปอยเลอร์หลัง จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถค่ะ แล้วอันนี้ค่ะ เป็นคิ้วฝาท้าย All New MG5 ยังไม่หมดนะคะ นี่เปิดขึ้นมาแอนแอน ตัวนี้ค่ะก็จะเป็น ถาดท้ายวางของลูกค้าซื้อของมามีน้ำแข็งหรือของเปียกก็วางได้เลย ถ้าเกิดว่าน้ำหกหรืออะไรก็ถอดออกมาเททิ้งได้เลยค่ะ ปิด ถัดมานะคะก็ตัวนี้เลยค่ะ มือจับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ จะเป็นเบ้า ของ MG5 ซ้ายขวาหน้าหลังเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ จะเป็นบันไดสแตนเลส LED มีไฟทั้ง 4 ชิ้น พอดียังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกนะคะ รอเจ้าของเขามาลอกออกก่อน แล้วก็จะมีแป้นวางเท้า แบบสปอร์ตจะมีเบรกคันเร่ง ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มติดเพิ่มค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนี่ค่ะ พี่กิฟดูด้านหลังได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นชุดชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไวนี่ ตัวนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่ม ยังไม่หมดนะคะ เรามาดูที่ฝากระโปรงหน้ากันเลย ตัวนี้ แอน โช้คฝากระโปรงหน้าค่ะ ปกติก็จะเป็นไม้ค้ำนะคะ แล้วก็ เสียบไว้ตรงนี้ แต่ตัวเนี้ยลูกค้าติดเพิ่มเป็นโช้คฝากระโปรงหน้า ค่ะเวลาปิดก็ปิดได้เลย ครับ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งรอบคัน ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง All New MG5 หรือจะเป็นชุดแต่งของ MG ทุกรุ่นก็สามารถทักเข้ามาใน Facebook ของ Cherry หรือว่าเบอร์โทรไลน์หรือที่โชว์รูมของเรานะคะ MG T Auto สิงห์บุรีจะมีเพจ Facebook นะคะของโชว์รูมของเราเลยค่ะ